สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีหลายคู่หลายเรื่องหลายราว ไม่ว่าจะเป็นประเด็นของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเองหรือว่าฟุตบอล FA คัพครับที่ 2 ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์สัปดาห์นี้ไม่ได้ลงแข่งขัน เป็น 2 ทีมที่มีผลเกี่ยวกับตารางคะแนนไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้กับการลุ้นแชมป์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกครับแต่ไม่มีใครครับแกร่งดุดันเกินต้านไปกว่าสาลิกาดงนิวคาสเซิลแล้วครับเมื่อคืนนี้ ยิงไป 6-1 ถ้าใครไม่ได้ดูเนี่ยเห็นแค่สกอร์นึกว่าเล่นเทนนิสหรือเปล่าไปชนะอะไรขนาดนั้น แล้ว 21 นาทีครับยิงไปแล้ว 5-0 โอ้โหไก่เดือยทองกลายเป็นไก่เดือยทู่ไปแล้วครับมันเป็นยังไงครับเรื่องราวของเกมนี้ก็ต้องบอกว่าแหมมันอัดอั้นหรือเปล่าครับนิวคาสเซิลนัดที่แล้วครับเจอกับแอสตันวิลล่าพ่ายไป3-0ให้กับแอสตันวิลล่าวันนั้นแฟนบอลนิวคาสเซิลบอกเลยครับว่ายอมเลยครับแพ้ทั้งรูปเกมแพ้ทั้งสกอร์นะครับและมันคือเนี่ยเขาบอกว่า แฟนบอลหลายคนบอกว่ามันอั้นมาวันนี้ก็เลยจัดหนักจัดเต็มเลยครับก็เปิดมันได้แค่2นาทีครับเป็นจังหวะที่ลากเข้ามาของทางด้านโจลินตันครับโชว์ทักษะหลบกองหลังแล้วก็ยิงโยริสเซฟได้ไม่พ้นอันตรายจาคอบเมอร์ฟี่ซ้ำจ่อ นำไปก่อนในนาทีที่2จากนั้นเป็นจังหวะของโจลินตันเองครับฟาเบียนชาก็เปิดมาให้โจลินตันลากเข้าไปยิง6นาที 2-0 ผ่านไปอีก3นาทีครับจาคอบเมอร์ฟี่มีการดักบอลได้แกยิงแกซัดเลยบอลใส่ๆเสียบเข้าไปโยริสหมดสิทธิ์เซฟ 3-0 9 นาทีแฟนบอลนิวคาสเซิลบอกเฮ้ยผมฝันไปหรือเปล่าไม่แปลกใจครับนิวคาสเซิลอยู่ในใต้ร่มเงาแห่งความสำเร็จมายาวนานมากครับยิ่งในยุคของเจ้าของคนเก่าก็แทบไม่ได้ลืมตาอ้าปากเลยผ่านมาเจอแบบนี้จากนั้นอเล็กซานเดอร์อิซักครับผ่านจากลูกที่ 3-0 ในนาที 19 ยิงครับ ลูกจ่ายไซก้อยของโจวิลล็อกก็โคตรเท่เลยครับแล้วก็อิซักก็โชว์ความคมครับยิง ประตูที่ 4 อีก2นาทีบวกประตูที่ 5 5-0 นี่สเปอร์แบบอันนี้นะครับที่เรียกว่างงเป็นไก่ตาแตกจริงตาแตกเลยครับแป๊บเดียวครับ20กว่านาทีเกมจบแล้วครับจบโดยสิ้นเชิงครับแล้วนักเตะก็เล่นแบบไร้ใจผิดกับทางด้านของนิวคาสเซิลครับยิ่งเล่นยิ่งตัวใหญ่ยิ่งเล่นยิ่งฮึกเหิมเกมรุกดีเกมรับนี่แทบแหมเมื่อวานไม่ได้รับการพิสูจน์อะไรใดๆเท่าไหร่เพราะว่า เกมรุกมันเอาอยู่หมดเลยนะครับส่งใครลงมาก็เล่นดีต้องบอกว่ากำลังเฉิดฉายน่าดูอ่ะพอจบครึ่งแรก แฟนบอลนิวคาสเซิลก็สบายแล้วแต่แฟนบอลของสเปอร์ก็กลับบ้านแล้วหลายส่วนเดินออกจากสนามออกจากเซนต์เจมส์ปาร์คแล้วก็กลับบ้านเลยครับ 5-0 ทนไม่ไหวแล้วกลับครึ่งหลังเปลี่ยนตัวลงมาที่น่าตกใจคือเอสเปอร์เปลี่ยนเอาฮูโกโยริสออกซึ่งปกติครับผู้รักษาประตูถ้าไม่ได้รับอาการบาดเจ็บจะไม่มีการเปลี่ยนกลางคันแบบนี้อันนี้เดี๋ยวต้องดูว่าหลังเกมหลังจากนี้จะมีบทสัมภาษณ์อะไรออกมาเปลี่ยนเกมลงมาครับสเปอร์ยิงตีไว้เลยครับ4นาทีแฮร์รี่เคนลากตัดเข้าไปแล้วยิงก็ยิงสวยนะผลงานทีมอาจจะพ่ายแพ้แต่ผลงานส่วนตัวของแฮร์รี่เคนก็ยังผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องยิงตีได้ลูกหนึ่งจากนั้นเล่นเล่นประคับประคองไป ทางด้านนิวคาสเซิลก็เปลี่ยนตัวใครยิงได้เอาไปพักบ้างเอาเมอร์ฟี่ออกไปพักเอาโจนตันไปพักเอาอีซักไปพักบ้างคนที่ลงมาแทนอย่าง คารัมยูสันลงมาแทนอิซักก็ยังยิงประตูได้อีกครับจากการจ่ายของอันเมลอนแล้วเขาก็อยู่ถูกที่ก็ยิงได้ครับเป็นประตู 6-1 แล้วก็เป็นประตูที่ปิดฉากแล้วครับอย่างที่ผมเคยบอกครับสำหรับคารัมยูสันเนี่ยเป็นนักเตะที่มีสัญชาตญาณในการทำประตูไม่ได้ด้อยไปกว่าอิซักนะครับเพียงแต่ว่ามีสภาพร่างกาย physical ไม่ค่อยดีอะไรก็เจ็บบ่อยแล้วก็จบไปสำหรับคู่นี้6-1สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าการลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปมันดุเดือดตรงที่ว่าตอนนี้ประตูได้เสียครับของนิวคาสเซิลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างมากก็คือนิวคาสเซิลน่ะดีกว่าถึง20ประตูในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแข่งน้อยกว่า1นัดก็จริงตอนนี้มี59แต้มเท่ากันนะครับระหว่างที่3กับที่4ที่3คือนิวคาสเซิลที่แซงขึ้นไปจากชัยชนะนัดล่าสุดที่4ปัจจุบันเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี59แต้มเท่ากันประตูได้เสียนิวคาสเซิลบวก29แมนยูนั้นบวก9เท่านั้น20ประตูที่ห่าง แล้วถึงจะมีนัดที่หลงเหลือในมือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าแมนยูจะทำแต้มหล่นหาย หลังจากนี้อีกเพราะอะไรครับเพราะการขาดปราการหลังตัวแกร่งอย่างราฟาเอลวารานอย่างลิซานโดมาร์ติเนสเมื่อคืนนี้ผ่านมาในฟุตบอล FA ครับการไม่มีแฮร์รี่แม็กควายที่ติดโทษแบนอาจกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่โชคร้ายไม่ใช่ข่าวร้ายอาจจะเป็นข่าวดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ก็ย้อนแย้งไปหน่อย แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจริงๆเมื่อไม่มีกองหลังกัปตันทีมผู้นี้แมนยูดันทำในเรื่องของเกมรับได้ดีกว่าก็ต้องดูกันไปยาวๆครับสำหรับการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสเปอร์แหมความพ่ายแพ้เมื่อวานจะทำให้เขาหมดลุ้นเลยหรือเปล่าเอาตามทฤษฎีคะแนนก็ยังได้อยู่แอสตันวิลล่าตามมาห่าง สเปอร์มี53นะครับแอสตันวิลล่ามี51อยู่อันดับ6สเปอร์อยู่อันดับ5นะลิเวอร์พูลอยู่อันดับ7มี50คะแนนแล้วก็แข่งน้อยกว่าสเปอร์แล้วก็แอสตันวิลล่าถ้าชนะก็จะสามารถแซงสเปอร์ขึ้นไปเพราะประตูได้เสียดีกว่าต้องลุ้นกันยาวๆครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้เอาผมแถมให้หน่อยสำหรับหลายๆคู่นะครับก็คือโอเควันนี้เราโฟกัสกันที่นิวคาสเซิลชนะ แต่ว่าแมตช์แรกของสัปดาห์นี้เลยครับอาร์เซนอลครับแผ่วอีกแล้วครับเซาท์แฮมป์ตันบุกมาเสมออาร์เซนอล3-3ฟูแล่มชนะลีด2-1คริสตัลพาเลซเสมอเอเวอร์ตัน0-0ลิเวอร์พูลครับเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปอย่างสุดมัน3-2เบรนท์ฟอร์ดเสมอแอสตันวิลล่า1-1และเลสเตอร์ซิตี้ชนะสักที่2-1ต่อวูฟแฮมป์ตันและบอร์นมัธก็พ่ายกับเวสต์แฮมไป0-4ส่วนไฮไลท์คู่สำคัญที่เราบอกไปแล้วเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกก็คือคู่นี้ครับคู่ของนิวคาสเซิล และนี่คือคลิปนี้ของ Sport Bar Update ครับ คิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันได้ครับแฟนทูนอาร์มี่มาพูดคุยกันหน่อยระบายให้ฟังหน่อยเอ๊ะจะใช้ระบายก็ไม่ได้นะบอกว่ามาแสดงความยินดีต่อกันหน่อยพูดคุยกันหน่อยนะคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันกดคอมเมนต์ กดมาเม้นกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กับคลิปของเราจะเป็นกำลังใจชั้นดีกับทีมงาน Sport Bar ของเราและคลิปนี้ต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่นิวคาสเซิล 6 สเปอร์ 1 สวัสดีครับ